สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถขุดรุ่นใหญ่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Hitachi EX1200 รุ่นปี 2026 รถขุดสายพานแข็งแรงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานเหมือง งานดินขนาดหนักและโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ต้องการทั้งพลังและความทนทาน ใครที่กำลังหาข้อมูลว่ารถรุ่นนี้มีจุดเด่นอะไร ใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงคุ้มค่าหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Hitachi EX1200 นั้นถือเป็นรถขุดในตระกูลที่ใหญ่พิเศษ น้ำหนักการทำงานอยู่ที่ประมาณ 100 ตันขึ้นไปขึ้นชื่อว่าเป็นรถขุดเหมืองก็ไม่ผิด เพราะการออกแบบทุกอย่างตั้งแต่โครงสร้าง ช่วงล่างไปจนถึงบูมและอาร์มถูกสร้างมาให้รองรับแรงกดแรงสั่นสะเทือนและการทำงานหนักต่อเนื่องได้แบบไม่หวั่น จุดเด่นที่หลายคนพูดถึงคือเครื่องยนต์ที่ให้กำลังมหาศาล EX1200 มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงมากกว่า 567 กิโลวัตต์ หรือราวๆ 760 แรงม้าเลยทีเดียว ซึ่งเพียงพอที่จะขับเคลื่อนการทำงานในเหมืองถ่านหิน หรือเหมืองหินแกรนิตได้อย่างมั่นใจ นอกจากพลังเครื่องยนต์แล้วการออกแบบด้านไฮดรอลิกของ Hitachi EX 1200 ปี 2026 ก็ถูกปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ระบบไหลของน้ำมันถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียแรงดันช่วยให้การทำงานของบูมและอาร์มลื่นไหลขึ้นกว่าเดิม การขุดตักวัสดุที่แข็งหรือปริมาณมากจึงทำได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องกลัวว่าจะสะดุดหรือใช้เวลานาน อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดถึงคือห้องโดยสารหรือ cabin ของ EX1200 รุ่นใหม่นี้ฮิตาชิจัดเต็มเรื่องความสบายและความปลอดภัย คนขับจะได้ห้องโดยสารที่กว้างขวาง เบาะนั่งแบบ ergonomic รองรับการทำงานเป็นเวลานานโดยไม่ทำให้เมื่อยล้า พร้อมระบบปรับอากาศที่ทันสมัยทำงานได้ดีแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นหรืออากาศร้อนจัด หน้าจอควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถดูข้อมูลเครื่องจักรน้ำมันเชื้อเพลิง และสถานะการทำงานได้ครบถ้วนที่สำคัญยังมีระบบกล้องมองรอบคันเพิ่มความปลอดภัยเวลาเคลื่อนที่ในไซต์งาน เรื่องความทนทานก็ถือเป็นไฮไลท์ของ EX1200 โครงสร้างหลักของตัวรถทำจากเหล็กคุณภาพสูง ออกแบบมาเพื่อรับแรงบิดและแรงกดขนาดใหญ่โดยเฉพาะ ช่วงล่างใช้โครงสร้างแบบ X-frame แข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ดีและกระจายแรงกดได้สมดุล ทำให้การทำงานในพื้นที่ขรุขระหรือดินอ่อนมั่นคงขึ้น ไม่ล้มง่ายและลดการสึกหรอของชิ้นส่วน สำหรับประสิทธิภาพการทำงาน Hitachi EX1200 สามารถใช้ได้ทั้งแบบ Backhoe และ Front Shovel ขึ้นอยู่กับความต้องการในไซต์งาน ถ้าใช้ขุดดินทั่วไปหรือก่อสร้าง มักเลือกแบบ Backhoe แต่ถ้าเป็นงานเหมืองหรือขุดวัสดุแข็งขนาดใหญ่ Front Shovel ก็เป็นคำตอบที่ลงตัวความจุของบุ้งกี่มีตั้งแต่ประมาณ 6.5 ถึง 7 ลูกบาศก์เมตร ตักได้ทีละมหาศาลเรียกได้ว่าแค่ไม่กี่รอบก็สามารถเคลื่อนย้ายวัสดุจำนวนมากได้ทันที ด้านการประหยัดพลังงานฮิตาชิก็ใส่ใจมากขึ้นในรุ่นปี 2026 เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ปล่อยไอเสียต่ำลงตามมาตรฐานสากล พร้อมโหมดการทำงานหลายรูปแบบเช่น Power Mode Economy Mode เพื่อให้ผู้ใช้งานเลือกได้ว่าจะเน้นพลังเต็มกำลังหรือต้องการประหยัดน้ำมันในบางสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบและแจ้งเตือนอัตโนมัติ ช่วยลดโอกาสที่เครื่องจะเสียหายจากการใช้งานผิดวิธี พูดถึงการบำรุงรักษา Hitachi EX1200 ก็ออกแบบมาให้ช่างและผู้ดูแลเข้าถึงชิ้นส่วนต่างๆ ได้ง่ายจุดตรวจเช็คน้ำมัน ไส้กรองและระบบไฮดรอลิกถูกจัดวางในตำแหน่งที่สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาในการถอดชิ้นส่วนใหญ่ๆ ออกก่อน จึงช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนในการดูแลรักษา ในแง่ของความคุ้มค่าหลายบริษัทใหญ่ที่ใช้รถขุดขนาดนี้จะมองไปที่อายุการใช้งานและความทนทานฮิตาชิเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงเรื่องความแข็งแรงอยู่แล้ว รุ่น EX1200 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังการทำงานหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงยังคงรักษาประสิทธิภาพได้ดี อะไหล่และบริการหลังการขายก็มีเครือข่ายรองรับทั่วโลก รวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทยด้วย ถ้าถามว่ารถขุดรุ่นนี้เหมาะกับใคร คำตอบชัดเจนเลยว่า ถ้าเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ งานเหมืองหรือโครงการที่ต้องขนย้ายวัสดุจำนวนมหาศาล EX1200 คือคำตอบที่ใช่ด้วยกำลังมหาศาลความจุบุ้งกี่ขนาดใหญ่และความทนทานสูงรถรุ่นนี้ช่วยลดเวลาการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพ และในระยะยาวถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมาก สุดท้ายนี้ต้องบอกว่า Hitachi EX1200 รุ่นปี 2026 เป็นเครื่องจักรที่แสดงถึงมาตร